สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พิกัดอยู่ที่ บ้านลุ่มพุก หมู่สิบ ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนยางโคกหนองนาในป่ายางครับ ก็ ขนปุ๋ยปุ๋ยคอกครับ คือที่สวนเนี่ย ก็ ใช้ ปุ๋ยคอกเป็นส่วนใหญ่ครับ ปุ๋ยเคมีส่วนน้อยนะครับ แล้วก็ ยกเว้นหลีกเลี่ยง การฉีดยาฆ่าหญ้า ทุกชนิดนะครับ ที่สวนทำเน้นไปทางด้านชีวภาพครับ ด้านนี้ก็เป็นไผ่สร้างหม่นครับที่ ปลูกมาได้ประมาณเจ็ดเดือนกว่าครับ ตรงกลางตั้งใจจะทำเป็นอุโมงค์ไผ่ครับ แต่ตอนนี้ ต้องการปุ๋ยคอก มาบำรุงต้นยางก่อนครับ ด้านนี้ก็เป็นไผ่สร้างหม่นครับ ไผ่สร้างหม่นตรงร่องยางนะครับ ปลูกกันเอาไว้ครับเพราะพอเรา ปลูก ไผ่ สร้างไผ่หนักนะครับ มันก็จะได้โน้มมา ในระหว่างนี้จะได้เป็นอุโมงค์ไผ่นะครับ ทางที่ท่านเห็นตรงนี้ครับ ก็ขนวันนี้ครับ เหมา ปุ๋ยคอกคอกใหญ่เลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ เอารถ ตัก บรรทุก รถดัมนะครับหกล้อ ก็ได้ทั้งหมดแปดคันนะครับ เศษนิดๆหน่อยๆก็คงให้ หลานๆนะครับ คนงานไป ตักเพิ่มเติมมา ก็กองไว้ครับเป็นระยะระยะ นะครับ ด้านโน้นนะครับสามกองมา ด้านโน้นอีก กี่กองสี่ห้าหกครับ หกกอง ที่ กองเอาไว้ ก็น่าจะเพียงพอครับ ปีหน้า ยางจะได้งามๆนะครับ พร้อมกับ แหล่งน้ำ ที่ ขุด บ่อแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ดึงน้ำขึ้น จากบาดาลมาลงคลองไส้ไก่ นะครับ ก็หัวใจของการทำการเกษตรนะครับ ก็คือน้ำคือหัวใจหลักนะครับ ต่อมาก็คือปุ๋ยนี่แหละครับ ปุ๋ยการดูแลบำรุงดิน ให้ร่วนซุย ครับก็ถ่ายทำให้ท่านทราบเพียงเท่านี้ครับ ตรงนี้สระนะครับแล้วก็ มาดู ต้นไม้โซนนี้ครับก็จะเป็นต้นไผ่กำลังปลูกนะครับข้าวหลามกาบแดง ตรงนี้ครับข้าวหลามกาบแดง ตัวนี้ก็คือ ไผ่ กิมซุงครับ อันนี้ก็อายุอยู่สามปีกว่าแล้ว น้ำเอาลงคลองครับคลองไส้ไก่ วันนี้วันที่สองที่เอาลงคลองนะครับก็พอมีน้ำบ้างแต่ว่าอย่างว่าละครับ ที่ดอนที่โคกแล้งมากนะครับ ก็ว่าน้ำลงสองวัน เอาไปลงฝั่งโน้นบ้างตื่นเช้ามาก็จะ ซึม ไปในดินหมดนะครับ ก็ยังไงก็เติมไปเรื่อยๆนะครับดีกว่าไม่มีน้ำเลยนะครับก็ทำให้ สวน ยางชุ่มฉ่ำเย็นสบายครับ ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับทั้งๆที่อยู่ในหน้าแล้งเพราะว่า มีน้ำที่เราขุดเป็นคลองไส้ไก่ซึ่ง เรารองรับน้ำฝนน้ำฝนก็ลงไปข้างล่างชุ่มฉ่ำทำให้ดิน ข้างล่างก็คือ มีมีน้ำกักขังอยู่นะครับก็คือเป็นที่สะสมของน้ำเรียกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าธนาธนาคารน้ำระบบเปิดนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำใหญ่โตครับก็ขอแค่น้ำฝนที่อยู่บนไร่เราเราก็ลงไป แล้วก็เก็บซับน้ำไว้ใต้ดินตอนนี้ก็ขุดเป็น คลองไส้ไก่แล้วก็ทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ ครับก็ เรียนให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ครับดูด้านนี้นิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่สร้างมนครับจากจุดนี้ไปไผ่สร้างมน ปลูกรองรับเอาไว้ครับไผ่สร้างมนเวลาโต มันก็จะเป็น ไผ่ ที่ใช้ ต้นเป็นใช้ลำต้นเป็นประโยชน์ใช้ส่วนใหญ่นะครับ ใช้เป็นทำเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างแล้วก็มันจะสูงขึ้นนะครับเวลาพอสูงขึ้นพอเราไปปลูกไผ่สร้างไผ่ด้านโน้นนะครับมันก็จะไม่โน้มเข้ามาด้านนี้นะครับเพราะมีไผ่ด้านนี้ขึ้นตรงแล้วมันก็จะโน้มเข้าไปสู่ตรงกลางก็ตรงกลางก็จะกลายเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้มีนะครับเดี๋ยวสัก สี่ห้าปีนะครับก็ความฝันก็น่าจะเป็นจริงครับก็จบรายงาน ให้ท่านทราบทราบความคืบหน้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับก็จบครับสวัสดีครับ